สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกันกับเลขธูปเนาะ เลขธูปเดี๋ยวแอดทยอยตอบคอมเมนต์นะคะ ทุกคน ทยอยตอบคอมเมนต์ โอ้ วันนี้นะคะ ทุกคนมาช้าค่ะ ล่าช้าเลยนะคะ ทุกคน ทุกแนวทางเลยนะคะ โอ้ย ขออภัยหลายๆ ค่ะ เอามาดูกันนะคะ เจ้าที่เจ้าทางจะให้ตัวไหนนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคน เป็นยังไงกันบ้างเนาะนะคะ ขอให้ FC นะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แม่ๆ นะคะ FC ทุกท่านนะคะ ปลอดภัยกันเด้อทุกคน แอดก็วุ่นๆ กับที่บ้านนะคะ วุ่นๆ กับที่บ้านก็เลย โอ้ แนวทางก็ล่าช้าเลยนะคะ จิตใจบ่อยู่กับเนื้อกับตัวเนาะ โทรถามแต่ญาติ โทรถามตั้งแต่อันนี้นะคะ ก็เลยไอ้นี่ล่าช้านะคะ กับแนวทาง เดี๋ยวจะทยอยตอบแนวทาง ทยอยทำคลิปลงให้นะคะ ทุกคนนะคะ ติดต่อตั้งแต่ญาติค่ะ เมิดมื้อเมิดเว็นกันอยู่จ้ะ ถามข่าวถามข่าวกันอยู่เมิดมื้อค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะ FC นะคะ แอดก็ไม่ได้ไลฟ์สงไลฟ์สดเลยนะคะ มีแต่สิไลฟ์สดนะจ๊ะเนาะ โอ้ย ขอให้ทุกท่านปลอดภัยกันเด้อนะคะ ทุกคนปลอดภัย อยู่ในที่ปลอดภัยกันนะคะ อยู่ในที่ปลอดภัย สถานการณ์ โอ้ หนักเลยจ้ะทุกคนเนาะ อันตรายคักจ้ะ ระวังกันเด้อค่ะทุกคน แอดก็ส่งกำลังใจให้นะคะ ส่งกำลังใจให้ เดี๋ยวแอดทยอยตอบคอมเมนต์นะคะ ทุกคน ทยอยตอบคอมเมนต์ ยังว่าติดต่ออยู่แต่กับพ่อกับแม่อย่างอันนี้เนาะ พี่น้องแถวสุรินทร์ ศรีสะเกษ บุรีรัมย์ แถวนี้นะคะ ทุกคน เขตชายแดนเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย แอดส่งกำลังใจให้เด้อ ยังปลอดภัยกันทุกคนเนาะ ระวัง ระวังเด้อจ้ะทุกคน ขอให้ปลอดภัยกันทุกท่านนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนาะ เป็นกำลังใจให้พี่ๆ ทหารนะคะ แล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ ทุกคน แอดส่งกำลังใจให้นะคะ ซ่อยเพิ่น ว่าอันโทรถามพ่อกับแม่ก็ เพิ่นบอกว่าแม่หัวก็เอาข้าวไปบริจาคกับน้ำ เพิ่นว่า โอ้ย แอดก็เห็นใจคอบ่ดีเนาะจ้ะเนาะ ก็เฝ้าระวังกันอยู่ เพิ่นว่าเนาะ อุบล แม่ก็อยู่อุบลค่ะ หัวก็โทรถามก่อนที่จะเนี่ยแหละค่ะ นี่เนาะ โทรถามทุกคน อ้าว มี 0 มานะคะ มี 0 มานะคะ ทุกคน เดี๋ยวแอดทยอยลงแนวทางให้นะคะ แนวทางที่ FC ถามตัวไหนที่ยังไม่ได้ลงนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดไปตอบคอมเมนต์ค่ะ เดี๋ยวไปตอบคอมเมนต์เลยค่ะ ทยอยรีบทำแนวทางลงให้ FC นะคะ ทุกคน <laughs> แอดก็แฮงเป็นห่วงพ่อกับแม่เนาะ พ่อกับแม่ก็ โอ้ อันเพิ่นว่าอิหยังก็ ยังบ่เป็นหยังอีหนู เพิ่นว่า แต่ว่าก็เฝ้าระวัง แม่ละย้านอันอิหยังก็เพิ่นว่า อันที่ว่ามันสิยิง 130 โลนะคะ อันแม่ก็ย้านอยู่ลูก เพิ่นว่า เพิ่นก็อิหยังก็ เพิ่นผวานะจ้ะ ผู้เฒ่าเนาะ คนแก่ แต่ว่ายังบ่มีหยังอีหนู ยังบ่มีอิหยัง เพิ่นว่า เบิ่งอันนี้อยู่ เพิ่นว่า โอ้ย เพิ่นว่า โอ้ย ก็ใจคอบ่ดีเนาะจ้ะ โอ้ย นี่นะคะทุกคนนะคะ 0 กับ 7 นะคะ มาแท้ๆ ล่ะ โอ้ย แต่ว่า 0 วันนี้น่าลุ้นนะคะ แต่ว่าเลขวันที่น่าลุ้นไหมทุกคน เลขวันที่นะคะ ออกไหมเนาะเลขวันที่ โอ้ย แต่ว่าแอดว่า 6 กับ 9 นี่ก็มาแรงนะคะ 6 กับ 9 นี่ก็มาแรงเนาะ มาแรงได้ 6 กับ 9 บ่แม่นสิมี 6 มี 9 อยู่บ่คะวันนี้ เอ้ย คันตู มันแม่นเสียงอีหยังตัว เสียงอีหยัง เดี๋ยวฝากไปตอบคอมเมนต์ FC ค่ะ ยังไม่ได้ตอบเลยนะคะทุกคน บ่ได้ตอบเลยค่ะ ลงคลิปอะไรเสร็จก็นู่นค่ะ ไปทำธุระตัวเองนะคะ อันนี้เคลียร์ธุระเจ้าของค่ะทุกคน เดี๋ยวเข้าไปอ่านนะคะ เดี๋ยวแอดเข้ามาอ่านแล้วก็เดี๋ยวตอบคอมเมนต์นะคะ ติดตามสถานการณ์เด้อทุกคน ติดตามสถานการณ์ไว้นะคะทุกคนเด้อ ขอให้ปลอดภัยนะคะ หวยก็อยากกินบ่ติ FC ว่า เอามันอยู่ในสายเลือดนะคะทุกคน จัดไปจ้า จัดไป ขอให้แตกสามโตเนาะ มื้อแลงได้เฮกันนะคะทุกคนเนาะ 07 มาแล้วนะคะ โอ้ย งวดก่อนนี่แอดลืมบอกนะคะ ว่าพ่อปู่จับให้ แอดได้บอกอยู่บ่ค่ะ เลขธูปงวดก่อนนี่พ่อปู่จับให้ค่ะ งวดนี้แอดจับเองนะคะ 07 ค่ะทุกคน มี 0 มี 7 แน่เลยนะคะ โอ้ย 0 นี่น่าลุ้นนะคะทุกคน 0 น่าลุ้นอยู่ด้วย 0 นี่ อยู่ทางใดกันแน่เนาะ ปลอดภัยกันบ่นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไง ถ้าได้ไลฟ์สด เดี๋ยวจะแจ้งนะคะ จะแจ้งทางชุมชนเนาะ จะได้แบบว่าละเอียดนะคะทุกคนนะคะ ได้โซได้คุยนำ FC แน่เนาะ ได้ถามข่าวถามคราว FC ตั้งแต่อันนี้มานะคะ แอดก็ไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะคะ ไม่ได้ไลฟ์สดพูดคุยกับ FC เลย เป็นจั่งใดกันแน่เนาะจ้ะ ปลอดภัยกันทุกท่านเนาะจ้ะเนาะ ปลอดภัยกันทุกคนเนาะ โอ้ เห็นข่าวแล้วแฮงหดหู่เนาะทุกคนเนาะ 07 นะคะ 07 07 มาแล้วนะคะ โอ้ย ลูกขอโชคขอลาภขอสามตัวตรงเนี่ยเด้อ ให้ FC เพิ่นเป็นทุนเป็นรอนจ้ะ ประเทศก็แฮงกำลังอันนี้เนาะ โอ้ย ลูกก็ขอเนี่ยจ้ะ สามตัวนะคะ เห็นแต่เขาเจ้าแฮงเริ่มกักตุนสบงเสบียงอาหารกันแล้วเนาะทุกคนเนาะ นี่แหละนะคะ โอ้ย ให้ลูกถืกนี่เด้อมื้อแลง สิมีหนึ่งบ่เนาะจ้ะ ศูนย์ก็มาแรงนะคะ เป็นตาคืออยู่บ่เนาะ ให้ลูกถืกสามตัว ตัวผู้ใดได้ตัวเด็ด ตัวใดเด็ดมาเนาะจ้ะ ชุดไหนที่ไม่เห็นนะคะ ชุดสามตัวนะคะ เดี๋ยวแอดรีบไปทำให้นะคะ FC มาหาชุดสามตัวบ่พ้อนะคะ ใครที่ยังไม่เห็นคลิปไหนเลขดงเลขดับนะคะ แล้วก็ว่าจะทำคลิปแต้มบนแยกให้ FC อยู่นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ล่าช้าทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะวันนี้ 07 หยังเนาะ สิมีเลขมงคลอยู่บ่คะ อย่าลืมติดเลขวันที่ไว้นะคะทุกคน เลขวันที่นะคะ เผื่อฟลุกนะคะ สิมาฮานอยอยู่บ่จ้ามื้อนี้เนาะ 07 หยังเนาะจ้ะ คือบ่มีหนึ่งจักตัวเลย ทุกคนว่าจะยังมีสี่ไหมคะ ทุกคนว่าสี่ยังอยู่ไหมคะ ทุกคนว่าสี่ยังอยู่บ่ 07 อะไรเนาะจ้ะ เอาลูกขอสามตัวตรงเนาะ ให้ FC เพิ่นนะคะ บ่สามตัวตรงก็ให้ลูกสองตัวเนี่ยนะคะ สิได้มีทุนมีรอนค่ะ ประเทศแฮ่งกำลังแบบ โอ้ย อันนี้สงครามเนาะจ้ะเนาะ อย่างน้อยนะคะ ก็ให้มีทุนเตรียมตัวไว้นะคะ เพิ่นซื้ออันกับคงกับข้าวไว้เนาะจ้ะเนาะ พอได้ซื้ออาหารมาเตรียมไว้นะคะ จักสิเฮ็ดแนวใดแล้ว อยู่เฮือนเจ้าของก็บ่ปลอดภัยเนาะ ถ้าเขาเจ้ายิงอิหยังกันเนี่ย โอ้ เป็นกำลังใจให้พี่ๆ ทหารทุกท่านนะคะ แล้วก็ โอ้ พี่น้องแถบชายแดนทุกคนนะคะ ทุกคนเด้อ สู้ๆ เด้อจ้ะ สู้ๆ เนาะ เห็นข่าวแล้วก็สูนเลยจังหนึ่งเนาะ โอ้ พี่น้องเฮาจั่งใดจั่งงัวควายเนาะ ตายหมดเลยจ้ะ แอดเน็ตก็สิตนจ้ะ ควายน่ะแหม ควายกับงัวกับหยังเนาะ มันหนีบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ โอ้ย จั่งแม่นมันยิงใส่เขา อุ้ย สูน <laughs> สู้ๆ เด้อจ้ะทุกคน สู้ๆ นะคะ สู้ๆ ทุกคน 07 นะคะ 07 มาแล้วนะคะ 07 มาแล้ว โอ้ วันนี้มันต้องมีเลขตรงเลข โอ้ 1 สิมาอยู่บ่จ้ะ แอด สูตรแอดก็ได้แต่ 1 ได้เดี๋ยวนี้ สูตรแอดก็ได้แต่ 1 นะคะทุกคน โพดเหลืออีหลีเด้อค่ะ เดี๋ยวแอดทยอยตอบคอมเมนต์นะคะ ทยอยตอบคอมเมนต์ FC นะคะ แอดก็เพลียเพลีย เป็นจั่งใดน้อ อีพ่ออีแม่ พี่น้องทางอันนั้นเขาสิยิงกันน่ะ มาอีกมื้อใด มันเล็งใส่ยิงใส่เฮือนคนเลยเนาะจ้ะเนาะ เล็งใส่เฮือนคนคักคักๆ เนาะค่ะเนาะ เล็งใส่เฮือนคน ใส่พี่น้องประชาชนเฮาเลย โอ้ย เฮ็ดจั่งใดน้อ จั่งสิอันจบจักเทื่อ จั่งแม่นอยากได้ นี่แหละทุกคน อัน 072 นั่น 072 ค่ะทุกคน เลขคือมาแนวนี้เนาะ แสดงว่ามื้อแลงมี 0 มี 7 มี 2 บ่จ้ะ เอาลองเบิ่งเด้อจ้ะทุกคน อันนี้เลขธูปก็ออกมาแล้วนะคะ อ้าว ถ้าแม่น 872 นี่คือสิคักเนาะ แต่ว่าเลขธูปให้ 072 นะคะ เอาลองดูเด้อค่ะ 072 เป็นตาคือบ่จ้ะ ชอบสูตรไหนจัดสูตรนั้นนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุด เดี๋ยวทยอยลงแนวทางให้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เตรียมรับข้อมูลนะคะ เตรียมแคปเลยค่ะ เตรียมแคปเลยจ้ะ แอดตื่นแล้วจ้ะ ตื่นแล้วจ้ะ สิฟ้าวลงแนวทางให้ FC เนาะ อ้าว สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี แล้วก็แอดก็ส่งกำลังใจให้นะคะ ส่งกำลังใจให้สู้ๆ ทุกคนนะคะ สู้ไปด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ 072 จ้ะ 072 นะคะ